สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สดของ ที อาร์ คาร์ นะคะ อาณาจักรโชว์รูมรถยนต์มือสองที่มีรถให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน วันนี้นะคะ ช่วงเที่ยงๆแบบนี้พร้อมกับรถเข้าใหม่นี่ต้องบอกเลยนะคะ ว่าจอดแต่ละรุ่นเนี่ยรุ่นท็อปท็อปทั้งนั้นนะคะ รุ่นที่ยอดนิยมทั้งนั้นเลย และวันนี้นะคะมาจัดให้แล้วนะคะที่โชว์รูม ที อาร์ คาร์ นะคะ ซึ่งพี่ๆกำลังมองหารถรุ่นไหนอยู่คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวไลฟ์นี้จะพาไปชมรถสวยๆที่ ที อาร์ คาร์ กันค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ขออนุญาตฝากโปรโมชั่นนะคะ ที อาร์ คาร์ ของเรานะคะ ตั้งอยู่บนถนนเสรีไทย มีทั้งหมด สอง สาขา สาขาแรกจะอยู่ที่ปากซอยเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ และสาขาที่ สอง ที่เราไลฟ์กันอยู่ พื้นที่กว้างๆแบบนี้ อยู่ระหว่างซอยเสรีไทย สี่สิบหก และ สี่สิบแปด ติดโชว์รูมโตโยต้าเปิดให้บริการทุกวันเลยค่ะ ซึ่งรถของเรานะคะมีให้เลือกกว่า ห้าร้อย คัน รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ รถสวยคุณภาพดีในราคามาตรฐานก็ต้องที่ ที อาร์ คาร์ นะคะ ก่อนอื่นเลยพี่ๆอยากดูรถรุ่นไหนคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่จริงๆแล้วคิวนี่คือบอกเลยว่าคือนิชาบอกเลยว่าคันนี้ต้องรีวิวเลยนะคะพี่นุ๊กเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่กับกระบะ อีซูซุ
ว้ามีพี่ถามมาพอดีว่า มีไฮแลนเดอร์ไหมคะ นี่เลย
นี่เหมือนรู้ใจนี่เลย คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย Isuzu D-Max Highlander นะคะ เกียร์ออโต้ แค่เห็นหน้าก็บอกเลยว่าคือกินขาดเลยคันนี้ และบอกเลยนะคะว่าราคาคือพิเศษมาก พิเศษมากแบบมากจริงๆนะคะ กับคันนี้เซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ สี่ จุดแบบนี้กระจังหน้านี่โอ้โหเขามีการออกแบบให้ดูหล่อมากยิ่งขึ้นนะ
นี่ค่ะ
ดูสิว่าแบบ สวยเลยเป็นแบบโครเมียมตัดด้วยใช่เข้าใหม่สีเข้าใหม่ล่าสุดเลย
เข้าใหม่ล่าสุด
ตัดด้วยแบบสีดำแบบนี้ กระจังหน้านี้เป็นแบบชั้นๆแบบนี้ ลงตัวที่สุดและคันนี้รถเข้าใหม่ที่จอดรอปรับสภาพ
ใช่
และนิชาดูสิว่าสภาพคือสวยมาก สวยแบบนี้เลยนะคะ เพราะรถทุกคันของเรามีการคัดมาแล้วนะคะ หลังจากคัดมาปุ๊บนี่ตรวจเช็คระบบช่วงล่างปรับสภาพต่างๆให้นะคะ ก่อนส่งมอบมีขัดเคลือบแก้วให้ด้วย และคันนี้ไม่เพียงแค่ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ใช่
ว้าว
ไม่ห้าหมื่น
ได้ยกสูงด้วยนะ
เกียร์ออโต้และเป็นรุ่นท็อป
ท็อปสุด
ใช่ รุ่นท็อปสุด รุ่นท็อปด้วยนะ
ยกสูงแน่เลย
ใช่ คันนี้ ก่อนหน้านั้นคือ
อันนี้ก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ คันนี้ขออนุญาตเล่านะคะ ว่าก่อนหน้านี้คือโดยปกติถ้านุกจะทำคลิปนุกต้องหาข้อมูล
ออกรถยากไหมคะกระบะ
ไม่ยากเลย เดี๋ยวนุกพาไปชมนะคะ ว่าเงื่อนไขการออกรถ ราคาป้ายแดงอยู่ประมาณเกือบเกือบล้าน แต่วันนี้จัดให้บอกบอกราคาเลยได้ไหม
ได้เลย
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันบาท
ห้าแสน
ใช่
ว้าว
ห้าแสนสองหมื่นเก้าพันผ่อนประมาณ เก้าพัน กว่า เก้าพัน กว่าบาทนะคะสำหรับกระบะ Isuzu นะคะ เป็นรุ่น Highlander เกียร์ออโต้รุ่นท็อป ไม่แค่ ห้าหมื่น ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท คันนี้มีระบบนะคะ เนื่องจากว่ารถไม่มีกุญแจไม่สามารถเปิดได้ แต่ว่า เดี๋ยวนุกทำคลิปเจาะลึกให้พี่ๆนะคะ ได้ชมกันเดี๋ยวจะรีบลงให้เลย และหลังจากที่ลงแล้วเดี๋ยวมาไลฟ์ให้อีกทีนึงนะคะ ว่าเรามีการลงคลิปแล้วนะคะสำหรับคันนี้รถเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ มาต่อกันที่คันนี้ถ้าอยากได้แบบรถไว้ใช้งานสักคันนะคะ และเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์หลักอยู่แล้วกับ Isuzu นะคะคันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้อยู่ที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท กับกระบะ D-Max นะคะคันนี้ สวยและภายในเบาะของเขานี่ค่อนข้างกว้างเลยค่ะ เป็นเบาะที่เป็นรูปทรงคล้ายๆ รูปทรงสปอร์ต ซึ่งข้อดีของรูปทรงนี้นะคะ คือเขาจะนั่งสบาย และคันนี้ต้องบอกเลยว่านี่เคาะไปปุ๊บนี่สีแบบเสียงใสกิ้งใสกว่านุ้งนี่ก็ต้องเป็นเสียงที่แบบฝากระโปรงคันนี้นะคะ เพราะว่าเป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ สีเดิมบางแบบทั้งคันเลย พี่ๆกำลังหารถไปใช้งาน ถ้าเป็น Isuzu นี่เขาโดดเด่นเรื่องกระบะอยู่แล้วนะคะ สมรรถนะที่ดีด้วยนะคะ Isuzu ใช้งานคือไม่ไม่ต้องกังวลเลยเรื่องการดูแล maintenance ไม่จุกจิกแน่นอน สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นปี สองพันยี่สิบ
มีบริการหลังการขายอะไรบ้างคะ
โอ้โห ก่อนอื่นเลยเอาบริการก่อนการขาย รถทุกคันเราจะมีการตรวจเช็คระบบช่วงล่างระบบต่างๆ นี่เลยค่ะ เป็นศูนย์ของเราที่ทำรถทุกคัน รถทุกคันจะต้องมีการตรวจเช็คระบบต่างๆ ล้างอัดฉีดปรับสภาพทุกซอกทุกมุม มีทีม คิว ซี ตรวจเช็ค หลังจากที่ทำปุ๊บไม่สะอาดเอาทำใหม่ทำใหม่จนกว่าจะสะอาดนะคะ แล้วก็ตรวจเช็คระบบช่วงล่าง ระบบผ้าเบรกระบบลูกยางต่างๆ ระบบไฟฟ้าต่างๆให้แบบ
ออกรถเท่าไหร่หรอครับ
ใช้งานได้ง่ายที่สุดได้เลยนุกบอกโปรโมชั่นให้ ขึ้นห้อยแบบนี้ทุกคันนะคะ จะต้องมีการเช็คแบบนี้ทุกคัน และก่อนส่งมอบมีขัดสีเคลือบแก้วนะคะ ก่อนส่งมอบตั้งแต่เข้ามานี่เรามีการเช็คแล้วครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ก่อนส่งมอบก็มีการเช็คอีก
ใช่เพื่อความ
แล้วก็ขัดนี่ก็ขัดแล้วขัดอีกจนกว่าจะเงา
ใช่
และหลังจากที่พี่ๆออกรถไปแล้วเรามีบริการดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศ
จริงจริงจริง
นิ่งๆๆเลย คือไลฟ์นู้นน่ะนุกบอกข้อดีไปแบบโอ้โห มองเห็นภาพ ถ้าพี่ๆดูแลฉุกเฉินนะคะ ได้บริการนี้คือสามารถมองเห็นภาพเลย อย่างเช่น เหตุการณ์ไม่คาดฝัน รถยางรั่ว รถไปเหยียบอะไรสักอย่าง
ขอดูกระบะสี่ประตูครับ
ได้เลย รถยางรั่วหรือว่ารถไปเหยียบอะไรสักอย่างนะคะ และเราต้องหาใน Google Map เพื่อที่จะหาอู่ เราเราเข้ามาในร่มก่อนไหม เพื่อที่จะหาอู่นะคะ ซึ่งบางที Google Map อู่อาจจะปิดไปแล้ว ตรงนี้มี call center ดูแลให้ ลืมกุญแจ น้ำมันหมดนะคะ มีเจ้าหน้าที่หาปั๊มให้ ใกล้เคียงให้นะคะ ซึ่งตรงนี้เรามีบริการด้วยนะคะ แล้วก็มีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปี สองหมื่น กิโล ได้รถไปนี่มั่นใจได้เลยค่ะ และรถทุกคันของเรามีการตรวจเช็คโครงสร้างระดับ ห้า ดาวนะคะ มา สี่ ประตู อ่ะ คันนี้ คันนี้เป็น สี่ ประตูนะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น
จริงจริงจริง
ติ้ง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 นะคะ คันนี้ในงบ สี่แสน พี่จัดได้เลย เพราะเราจัดโปรโมชั่นให้อยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
ว้าจริงจริงจริง
กระบะไททันกระบะหน้าหล่อและเป็นสีเทาเข้ม
สี่ประตู
สีสวยมาก นี่
นี่เลยค่ะพี่สนใจ ทักมาได้เลยถ้าสนใจทำไงดีอะพี่นุ๊ก
พี่พี่ capture หน้าจอและทักมาได้เลยนะคะ ถ้าดูมาจากไลฟ์ฝาก capture หน้าจอนะคะ เพราะว่ามีโปรโมชั่นสุดพิเศษจากเฮียแซมเลยค่ะ นี่ได้โปรมาเมื่อเช้า แต่ขออนุญาต capture หน้าจอและทักมานะคะ
ได้
หรือดูย้อนหลังก็สามารถแคปมาได้เลยนะคะ แค่มาจากไลฟ์ คันนี้สีเทาเข้ม เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์นะคะ ไมล์เพียงแค่ สองหมื่น
ไม่สองหมื่นแล้วสวยด้วย
ใช่ ราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท รถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ด้วยนะ นี่มีคู่มือ book service ด้วย
เลย
ใช่ ครบเลยทุกอย่างคือครบจบ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆจากโรงงานคันนี้
ไปด้านในไหมพี่นุ๊ก
ได้เลย เปิดด้านในได้ไหม อ่ะ เปิดได้
อือหือ
นี่
สวยเลย
เดี๋ยวเอาคู่มือให้ดู เพราะว่าคันนี้ คู่มือยังอยู่และรถเข้าศูนย์ตลอดนะ ก่อนที่จะมาเจอเราเนี่ย รอเนื้อคู่คนใหม่ นี่เห็นไหม ตรวจระยะ เขาเข้ามานะคะ เพราะว่ารถน่ะ ด้วยความที่เขาไม่เพียงแค่สองหมื่นก็อาจจะเข้าศูนย์เนี่ย ไปรอบที่แล้วก็คือรอบนี้นะคะ ล่าสุดพี่ก็เข้าต่อได้เลย คันนี้คู่มือมาพร้อม แล้วก็มีที่วางกงวางแก้วทุกอย่างมีให้ครบนะคะ ไม่เพียงแค่สองหมื่น วันนี้เราจัดให้เพียงสามแสนเก้าหมื่นเก้า อึ๊บ นี่เลยจริงๆมีค่ะ
กระบะผ่อนหกพันกว่ามีไหมคะ
โอ้โห ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นนะคะ กระบะผ่อนอยู่ที่ประมาณ หกพัน กว่าบาท แล้วก็มีเข้ามาละ ตรงนี้ค่อนข้างแคบนิดนึงอ่ะ นี่ มีที่วางแก้วให้นะคะ หรือนั่งสามคนได้เลย เลย และคันนี้แม็กไลเนอร์เดิมๆจากโรงงานแบบนี้ ให้มาก็นี่เลยค่ะ ไว้ใช้งานกระบะหน้าหล่อ ด้านหลังก็เป็นสีดำเงาแบบนี้สวยมาก ไฟเบรกดวงที่สามมีให้นะคะ แบบนี้ทะเบียนก็สวย ทุกอย่างลงตัวหมดเลย สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดพัน กลมๆประมาณนี้นะคะ
อาชีพไหนออกได้บ้าง
ชัดเจนนะคะ
อุ้ยคันนี้ไหมพี่นุ๊กเขามีอะไรเนี่ย
เขามีไอ้นี่ เขาเป็น กระจกที่ไว้ มองจุดอับ จุดอับสายตา
อ่ะ
สามารถที่จะดูได้นะคะซึ่งตรงนี้ก็
อันนี้รุ่นอะไรอ่ะพี่นุ๊ก
ช่วยได้ Revo Double Cab
ว้าว
เกียร์ออโต้
ติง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 
ที่เป็นรุ่นที่ส่งมอบทุกวัน
วันนี้ก็ส่งไปแล้วค่ะ
วันนี้ก็ส่ง เมื่อวานก็ส่ง พรุ่งนี้ก็ส่ง มะรืนก็ส่ง เพราะว่าส่งทุกวัน และรุ่นนี้นะคะ เราคัดสรรเข้ามาให้เลือก ตอนนี้น่าจะประมาณ สามสิบ คัน รอบที่แล้วนี่ สามสิบ ก็แป๊บเดียวก็ไปหมดเลย ส่งทุกวันนี่เดือนนี้น่าจะหมดเลยนะเนี่ย แต่ว่าจะทยอยเข้ามา พี่ชอบรุ่นไหนคันไหนจิ้มได้เลยค่ะ เพราะว่าสภาพสวยทุกคัน รถของเรามีการคัดมาอยู่แล้วนะคะ เป็นรถมือแรกประวัติเช็คศูนย์ ต้องรู้ที่มาที่ไปที่ตรวจสอบได้ชัดเจน และมีการตรวจโครงสร้างนะคะ ตรวจโครงสร้างระดับ ห้า ดาว ทุกจุดเนี่ยมีช่างตรวจแล้วเรียบร้อยนะคะ
โอ้สวยมากสภาพดูดีเลยยกสูงด้วย
สภาพดูดีเป็นยกสูงด้วย นี่รีวิวจนอยากได้
คือมียกสูงทั้งรีโวแล้วก็ดีแม็กนะพี่
ใช่แล้วมีทั้ง Revo D-Max และ Triton นะคะ นิสสันก็มีรุ่นยกสูง Caliber นะคะ
ใช่ใช่ใช่
เราจัดเข้ามาให้แล้วเรียบร้อย ผ่อนก็เอาแบบสบายๆนะคะสำหรับ Revo สี่ประตูยกสูง ได้เป็นเกียร์ออโต้ ราคาจะเริ่มต้นอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท เราจะมีปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปนะคะ ก็ราคาก็ สี่แสนเจ็ด สี่แสนแปด สี่แสนเก้า ต่างกันแค่ไมล์แค่นั้นแหละ
นี่เลย
ใช่
อันนี้ผ่อนเท่าไหร่อะพี่นุ๊ก
ผ่อนประมาณ แปดพัน กว่าบาท
ใช่นี่เลย
แต่ได้ สี่ ประตูนะ
ยกสูงด้วยเกียว
ยกสูงด้วย ได้เกียร์ออโต้ด้วย ผู้หญิงก็ขับได้ อย่างบางทีแฟนอาจจะหยุดวันนี้ แล้วต้องการที่จะออกไปข้างนอก ไปซื้อของเข้าร้าน ขับไปได้เลย แล้วต้องไม่เมื่อยด้วย พอเป็นรุ่นยกสูงนะคะ เวลามองเนี่ย เราจะมองได้แบบค่อนข้างดีเลย มันจะได้มองได้ไกลกว่านะคะ แล้วก็ขึ้นลงสะดวก มีราวจับให้ทั้งสี่ตำแหน่ง และเห็นเงาเงาแบบนี้ขัดเคลือบแก้วเข้าไปนี่ยิ่งเงาวับเลยค่ะ สังเกตได้เลย ไม่แน่ใจว่ากล้องจะเงาเห็นเงาความจริงไหม แต่จริงๆรถ ทุกคันอะคือเงามาก เงาแบบเล่นแสงได้ดีมากนี่นะคะ โซนรีโวของเรา เรามีเข้ามาให้เลือกหลายคันค่ะ นิชามีคันนี้ สวยมาก นี่ไง กระบะหน้าหล่อ คันนี้คือกระบะหน้าหล่อนะคะ กระบะหน้าหล่อแบบกระบะกัปตันอเมริกา กับกระบะนาวาร่าสีดำ หล่อสุดในรุ่นต้องคันนี้เลยนี่ ดีไซน์สวย จัดเข้ามาให้แล้วนะคะ คันนี้ราคาเบาเบา สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท กระบะนาวาร่าหน้าหล่อ มาพร้อมกับชุดแต่งสติกเกอร์แต่ง และเบาะภายในนี่โอ้โห นั่งสบายมีหน้าจอให้ด้วยนะคะ กับคันนี้ ไมล์แค่หกหมื่น ปีสองพันยี่สิบเอ็ด ไมล์หกหมื่น อุ้ย ได้ไหม อ่า นี่ ปีสองพันยี่สิบเอ็ด
ขอดูนาวาร่าหน่อยครับ
นี่เลย จริงๆนาวาร่าตอนนี้นุ้งมีให้เลือกหลายรุ่นหลายคันนะคะ
พี่ราตรีบอกว่าขอดูมิวเอ็กปีสิบเก้ายี่สิบ
ได้เลยค่ะ พี่ลาเตียนุกจัดให้นะคะ คันนี้กระบะนาวาร่า อันนี้ก็ สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะคะ มีจอให้ด้วย คันนี้มีจอเป็นเกียร์แมนนวลนะคะ ระบบแอร์ให้สี่ตำแหน่งภายในคันนี้สะอาดสะอ้าน มีแอร์ด้านหลังให้ด้วย สามห้าเก้า นะคะ ผ่อนอยู่ที่ประมาณถ้าเป็นแคปก็ หกพัน ไปปลาย เจ็ดพัน ประมาณนี้ นี่ เจ็ดพัน แม็กไลเนอร์เดิมๆ จากโรงงานเลย มีลายลวดลายของเขาสวยนะ นี่เป็นสติกเกอร์
มีไททันไหมครับ
สวย ไททันมีค่ะ มีทั้งแคปนะคะ ที่เป็นแมนนวลยกสูงแล้วก็มีไททันพัดแล้วก็มีนะคะ คันนี้จะเป็น มิว เอ็กซ์ Isuzu มิว เอ็กซ์ คันนี้ก็จะเป็นรุ่น ดี วี ดี Navy นะคะ จัดแม็ก two-tone ให้แล้วเรียบร้อย อูไฟหน้า ไฟหน้าใสกิ้งเลย ไฟตัดหมอกคู่หน้า ถ้าเป็น มิว เอ็กซ์ นะคะ เรามีเริ่มต้นอยู่ที่ หกแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท
จริง
ผ่อนเริ่มต้น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บา
ว้าว
ท ติ๊ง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  เขาได้ จอกลางด้วยนะ
มีบริการอะไรบ้างครับที่คนสวยที่สุด
บริการเรามีบริการขัดสีเคลือบแก้วก่อนส่งมอบนะคะ บริการดูแลฉุกเฉินตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงให้ด้วยนะคะ และเรามีบริการรับประกันเครื่องเกียร์ สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล ซึ่งบริการคือเรียกได้ว่า ดอกเบี้ยถูกด้วยนะ ออกง่ายอนุมัติไวดอกเบี้ยถูกตอนนี้เริ่มต้นเพียง สองจุดสี่เก้า หรือ ห้า ปีเพียง สองจุดแปดเก้า เรียกได้ว่าข้อเสนอพิเศษมากนะคะ สามารถทักมาได้เลย เพราะว่าเรามี dealer นะคะ เราเป็น dealer เกรด เอ มีไฟแนนซ์รองรับถึง สิบสอง สถาบันนะคะ คันนี้ Altis Altis หนึ่งจุดหก จี สีขาวนะคะ เมื่อวานก็พาไปชมที่ด้านหน้า วันนี้ด้านหลังพาไปชมที่ด้านหลังสวยมาก สำหรับรุ่นนี้ผ่อนเริ่มต้น หกพัน กว่าบาทนะคะสำหรับ Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี Airbag เจ็ด ตำแหน่งสภาพสวยมือแรกเช็คศูนย์ด้วย สีเดิมมาทั้งคัน ที่ต้องบอกว่าทำไมนุกชอบพูดจังเลยว่ามือแรกเช็คศูนย์สีเดิมมาทั้งคัน เพราะรถของเรามีการคัดมาอยู่แล้วนะคะ มือแรกต้องเช็คศูนย์ สีเนี่ยต้องเดิมแบบนี้เคาะไปถ้าแบบทำมาทั้งคันเลยเห็นไม่รับเข้ามานะคะ กระบะนาวาร่าอู้
นาวาร่านี่เลย
นิชาดูแม็กเขาสิ หล่อมาก คันนี้กระบะนาวาร่าที่มาพร้อมกับแม็กที่หล่อมากๆนะคะ ทะเบียนก็สวยด้วย ทะเบียนสามตัวกรุงเทพนะคะ ไมล์เพียงแค่ ห้าหมื่น
ห้าหมื่น
ปีสองพันยี่สิบสอง
สวยมาก
สวยสวยอลังการ สวยแบบดูดี
ไฟสวยเลยเนี่ย
นี่ ไฟเขาจะคล้ายๆเทอร่านะคะ เป็นหน้าใหม่แล้วจะได้ไฟแบบนี้ และกรอบไฟอ่ะใส่กิ้ง
สวย
สวยสีดำ
ให้ดู
กล้องรอบคันนะ พี่ได้กระบะที่ได้กล้องรอบคัน และได้กระบะที่เป็นระบบกุญแจ smart keyless แบบนี้เลยค่ะ กดได้และภายในได้เบาะหนัง เบาะหนัง แบบนี้เลย
อืมสวยเนาะ
ใช่ เหมือนจะปรับไฟฟ้าฝั่งคนขับด้วยนะ
ใช่ใช่ใช่
นั่งสบายแน่นอนค่ะ ถ้าเป็นเบาะปุ่มๆแบบนี้นะคะ เวลานั่งนี่คือเหมือนเขาจะนวดหลังไปในตัวนะคะ
หน้าจอแบบ
อืม
เหมือนคลิก
ใช่ แล้วก็นี่พาดูตามซอกอะไรต่างๆ นี่เลย เราสามารถซูมให้ดูได้นะคะ เพราะว่าคือเดิมๆจุด คิว ซี อะไรต่างๆ คืออยู่ครบ อ่ะถ้ามีคราบฝุ่นอะไรอย่างเงี้ย อย่างเช่นฝุ่นเกาะ เราทำความสะอาดให้นะคะ พี่รับรถเนี่ยมั่นใจได้เลยค่ะว่าพี่ประทับใจแน่นอน นี่ แม็กไลเนอร์ก็เดิมๆ เสียงนี่แบบ ต้องเอาเอาไมค์ไปใกล้ๆเนาะ เสียงใสกิ้งแบบนี้เลยนะคะ กับกระบะนาวาร่า สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ได้เป็นปี สองพันยี่สิบสอง ไมล์แค่ ห้าหมื่น นะคะ นี่ คันนี้ จัดโปรโมชั่น ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เป็นรุ่น หนึ่งจุดเก้า ดี วี ดี กับ Isuzu Mu X ล้อแม็กสวยด้วยนะคะ คันนี้ก็เพิ่งมาใหม่ อีบี้สนใจจัดได้เลยนะคะ ซึ่ง Mu X ตอนนี้เรามีทั้งโฉมปี สิบแปด นะคะ แล้วก็โฉมใหม่ โฉมใหม่ก็เป็นปี สองพันยี่สิบสอง เนาะนิชา คันนี้เสร็จหรือยังอะ เดี๋ยวดูก่อน
นี่ให้บิดเข้ามาใหม่
โอ้ ไม่ไม่ใช่รถส่งมอบใช่ไหม หอมมาก
อ่ะ อันนี้เลย
พาชมคันนี้ ก่อนอื่นนะคะ นุกขออนุญาตพามาชม ทะเบียนสวยด้วย เป็นรุ่น หนึ่งจุดแปด มิดไฮบริด Toyota Altis หนึ่งจุดแปด มิดไฮบริดนะคะ สีดำ เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุดเลยค่ะ ยังไม่มีขึ้นเว็บไซต์ ยังไม่มีขึ้นคลิป ยังไม่มีขึ้นที่ใดๆนะคะ มีในไลฟ์สดก่อนอันดับแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้ รถมาใหม่ล่าสุด ได้แม็กเดิมจากโรงงานนะคะ แม็กขอบ สิบหก และได้ยางปี สองพันยี่สิบสี่ ได้ยางปีใหม่ด้วย เป็นยางดันลอประบบไฮบริด กระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยว รุ่นนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ที่จับเป็นแบบโครเมียมยาวๆแบบนี้จะคล้ายๆแคมรี่เลยค่ะ
สนใจค่ะปีไหนคะ
นี่เลย เดี๋ยวนุกพาชมปี คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นี่เลย นี่ นี่ค่ะ
รอชมคลิปได้เลย
ใช่ สวย
สวยมากแน่นอน
สวยมาก อ่ะ นี่เลย เบาะแถว เนื่องจากว่าแน่นอนว่าเป็นรุ่นที่ยอดนิยมคนก็แย่งกัน แต่ทีอาคาจัดเข้ามาให้ได้ คันนี้และราคาพิเศษมากเลยนะ
มีกล้องมองหลังไหมพี่นุ๊กขับรถไม่ถนัดเลย
อันโอ้ ไม่ไม่มีมั้ง
ใช่เหรอ
เอ้ย นี่ไง
เฮ้ ย
เล่นใหญ่จัดเต็มนะคะ มีเซ็นเซอร์ด้านหลังให้ มีกล้องมองหลังให้นะคะ เป็นระบบไฮบริด จากปกติอัลติสเขาประหยัดน้ำมันอยู่แล้ว
ประหยัดไปอีก
ยิ่งประหยัดไปอีกนะคะ และคันนี้สวยมาก รถเพิ่งมาใหม่ เดี๋ยวเขาก็จะนำมาขัด ขัดก่อน ขัดเงาให้มันเงาวับ นี่ยังไม่พอนะ ต้องเงากว่านี้
เงากว่าอีก
ใช่ เงาสปอร์ตและมีความกว้างมากยิ่งขึ้น เวลานั่งนี่สบายแน่นอน โอ้โห สวย คันนู้นก็รอส่งมอบ กับ เอช เอ็ม จี ไฟว์ คันนี้ก็เดี๋ยวลูกค้าจะมารับวันนี้ละ
อ่าใช่
คันนู้นก็เดี๋ยวมารับ แล้วก็คันนู้นก็เดี๋ยวมารับ คันนู้นก็เดี๋ยวมารับ
คือ
ขายดีมาก
อย่างที่บอกอะพี่นุ๊กออกรัวๆเลยรีโว
ออกรัวๆ แต่ว่าเราก็มีคัดสรรเข้ามา คือให้เลือกเรียกว่ารัวๆนะคะ หากพี่กำลังมองหารุ่นไหนอยู่ สามารถทักมาได้เลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเราจะพยายามหาให้ให้แบบให้ได้อะอย่างเช่นอัลติสเนี่ยค่ะ ก็เพิ่งมาจริงๆหายไปนานมากนะคะเพราะว่าด้วยความที่เขาเป็นยอดนิยมอยู่แล้วนะคะ
หายไปนานมากๆเลย
วันนี้ก็จัดเข้ามาให้แล้วดีไซน์คือสวยมาก
แล้วคนชอบ ชอบหน้าจออะพี่นุ๊ก
ใช่ แล้วเขาสวยนะชมเนี่ย
อะไรล่ะพี่นุ๊กอะไรเป็นไงบ้าง
โอ้โห ป๋าบอกว่าเหมือนเข้าร้านขายยา ก็หาได้เลย
ใช่
อะไรนี่หาง่ายนะคะ ศูนย์บริการก็ทั่วประเทศ เพราะว่าถ้าเป็นโตโยต้าศูนย์บริการเยอะที่สุดนะคะ อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ กว่าแห่งทั่วประเทศเลย ของเรามี เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัด แต่ว่าศูนย์นี่ สี่ร้อย กว่า นี่เลย สีดำแบบนี้ แล้วหน้าหล่อมาก
หน้าสวยมาก
ใช่ แล้วตัดมาด้วยโครเมียมแบบเนี้ย โดยรวมคือดี
นี่เลยให้ดูว่ามันใหม่มากเข้ามาสองคันเท่านั้น
ใช่ มาปุ๊บไปปั๊บ มาปุ๊บไปปั๊บนะคะสำหรับไฮบริดนี่โอ้โห มั่นใจเลยเลยว่าลงคลิปไปเนี่ยพี่ๆแบบทักมาเยอะแน่นอนนะคะ กับ Toyota Altis นะคะโซนด้านนู้นป่ะเดี๋ยวเราพาไปชมโซนด้านนู้น เพราะว่าเรามี Xpander Cross เข้ามาใหม่
ว้าน้องส้ม ติ๊ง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 
ติ๊งติ๊งติ๊งนี่เลยนะคะ น้องส้มเข้ามาแล้วกับ Mitsubishi Xpander Cross นะคะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งดีไซน์สวย
สวยเนาะ
เขาจะมีความสปอร์ตนะคะ ตอนนี้ก็มีทั้ง หนึ่งจุดห้า ใช่แล้วนะคะนี้ไปเลย
เนาะ
มีโปรโมชั่นออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า
เก้าร้อย
บาท สนใจทักมาได้เลยค่ะ รุ่นนี้ก็ดีไซน์สวย สวยอยู่แล้วเนี่ย อ่ะ ไปไปด้านนู้นกันนิชา ด้านนู้นก็จะมีจริงๆแล้วคือรถของเรามีให้เลือกเยอะมากๆนะคะ
กระบะ
แต่ว่าวันนี้มีรถเข้ามาใหม่นุกเลยพามาชมด้านหลัง
มีทั้งแคมรี่อินโนวาดีแม็กรถเก๋ง
โอ้โห มีครบ
ทุกรุ่นคือให้เลือกแบบ จุใจ
ใช่ คือมีครบทุก segment นะคะ ไม่ว่าจะเป็น Eco Car เพราะว่าวันนั้นไปไลฟ์สด พาลูกค้าชมตั้งแต่ สามพัน สี่พัน ห้าพัน หกพัน เจ็ดพัน มีงบประมาณเท่าไหร่อะค่ะ สามารถแจ้งกับทางเจ้าหน้าที่ได้เลยนะคะ เรามีเจ้าหน้าที่ดูแลให้คำปรึกษา หรือหากพี่ๆนะคะ อยู่ต่างจังหวัด หรืออยู่ภายในกรุงเทพแต่ไม่สะดวกมาชมรถ เรามีบริการออนไลน์นะคะ พาชมวิดีโอคอลทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ อย่างเช่นในไลฟ์สดเนี่ย นุกอาจจะพาไปชมอาจจะไม่ได้เปิด ฟังเสียงเครื่องยนต์ให้ฟังอย่างเงี้ยค่ะ พี่ๆสามารถแจ้งเจ้าหน้าที่เราได้เลย มีไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่เลยค่ะ พี่แจ้งได้เลยว่าพี่สะดวกวันไหน นะคะ และถ้าหากว่าไม่สะดวกมารับรถ เรามีบริการจัดส่งรถถึงหน้าบ้านเลย
นี่นี่สวยเนาะ
Fortuner คันนี้โฉมหน้าใหม่นะ
อุ้ย
เป็นไง หล่อไหมล่ะ โฉมหน้าใหม่เป็นรถที่นิยมอยู่แล้ว อาติสนี่ไงเรากำลังจะส่งมอบ ต้องบอกว่าอาติสนี่ส่งมอบทุกวัน Fortuner ก็เพิ่งมาใหม่กล้องรอบคันนะคะสำหรับรุ่นนี้ หน้าตาเขาจะคล้าย Legender Fortuner จะฮะ
ไฮเลนเดอร์เหรอพี่นุ๊ก
อะอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็น Fortuner สองจุดสี่วี
อ่า
โฉมหน้าใหม่ แต่หน้าเขาจะคล้าย Legender เป็นกระจังหน้าชั้นๆแบบนี้นี่เลย หล่อนะแล้วเขาออกแบบมาดูดีมากเนี่ย
รอเลย แล้วเขามีกล้องไหมเนี่ย
นี่ไง
อ่า
ถ้ากล้องหน้ามีแสดงว่าซ้ายขวาหน้าหลังมีครบ
ครบ
ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์ ไฟ daytime เวลาเปิดนี่ปึ้งออกมานี่
จัดโปรยังไงดีเนี่ยกับรถสวยๆแบบนี้
สะพรึง Fortuner ถ้าโฉมหน้าใหม่จริงๆมันก็ต้อง เก้าแสน กว่า วันนี้ทีอาคาจัดให้ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อุ้ยไม่ข้ามเก้าแสนด้วยหายากด้วยนะ
ไม่ข้าม สวยราคาดี ยอดนิยมค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์แบบนี้นะคะ แล้วก็มีไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี ล้อแม็กด้วย ทรงใหญ่ หรือจะเป็นปาเจโร่ นิชาบอกโอ้โห มาคู่กันเลยมิตซูบิชิปาเจโร่รุ่นนี้ก็ได้กล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ คันนี้สวยสภาพดีเยี่ยม วันนี้ก็จัดโปรโมชั่นให้นะคะสำหรับปาเจโร่คันนี้อยู่ที่ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ติ๊ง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 สนใจรับรายละเอียดได้เลยนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วนุกมีอินโนวาเข้ามาใหม่ แล้วเพิ่งเข้ามาเฮียบอกว่า เอาไปจัดโปรเลย เดือนนี้เป็นเดือนเปิดเทอม แล้วบางทีวันบางวันเนี่ยเมื่อวานนี้ฝนก็เพิ่งตกไป อยู่ๆฝนก็ตก ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เก้าพัน พี่ผ่อน เก้าพัน พี่ได้อินโนวาเลยค่ะ เป็นรถเจ็ดที่นั่งด้วย รถเพิ่งเข้ามาใหม่ล่าสุด ทำคลิปไปแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวจะรีบลงให้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นจะพาไปชมคันนั้น แต่ขออุบไว้ก่อนว่าคันไหน ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน น่ะ ราคาดีมาก
ดีมาก
ใช่แล้วนะคะ ของเราก็จะมีไลฟ์สด สอง ช่วงเวลา ช่วงแรกก็คือเที่ยงเป็นต้นไปนะคะ แล้วก็ช่วงเวลาที่สอง สี่โมงครึ่งเป็นต้นไป ไลฟ์สดทุกวันไม่มีวันหยุดเลยนะคะ และ ที อาร์ คาร์ ก็เปิดบริการทุกวัน ตอนนี้เราจะมีไลฟ์สดของ TikTok ด้วยนะคะ หลังจากจบไลฟ์นี้เดี๋ยว TikTok จะขึ้นเลยนะคะ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไป แล้วก็เจ็ดโมงไม่ใช่ ห้าโมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ
ติ๊งติ๊งติ๊ง
ติ๊ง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 ฝากติดตามด้วยนะคะ จะมีพี่ๆทีมเซลล์ของเราเข้าไปไลฟ์ แต่ละคน top sales ทั้งนั้นเลยนะ ถ้าอยากปรึกษาอะไร